เอาละก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับเกม Last Island of Survival อยู่กับผมBuG Ja๋คนเดิมครับ เพิ่มเติมวันนี้ก็ เปลี่ยนรองเท้านิดหน่อย <laughs> เปล่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยคือผมจะมา โปรโมทวันนี้มีลูกค้าเข้าอีกแล้วครับขอบคุณนะครับทุกคน ที่ติดตามผมจนทำให้ผมมีลูกค้าเข้าก็ลูกค้าเข้ามาติดต่อให้โปรโมทในส่วนของเซิร์ฟให้หน่อยเนาะ ก็อ่ะพอดีเซิร์ฟผมก็ได้จบไปแล้วเนาะก็เลยมาโปรโมทให้ในส่วนที่ใคร อยากจะหาเซิร์ฟเล่นและแจกเหรียญเป็นแบบเซิร์ฟโซเชียลเนาะเราก็มีนี่เลยเซิร์ฟ ทีมคูณ10นี่ เล่นได้เล่นได้ทั้งในมือถือและทั้ง PC และมือถือนะ ทีมคูณ10เซิร์ฟนี้เลยพิมพ์คำว่าทีมทีมภาษาอังกฤษ TEAM นะแล้วมันก็น่าจะขึ้นมาให้เราเนาะ แล้วก็จะเป็นคนนี้เขาเป็นเจ้าของเซิร์ฟชื่อฮักซีด ฮักซีดฮักซีดฮอนกฮูกนะฮักฮักฮักแปลว่ารักภาษาอีสานนะ <laughs> แปลว่าฮักเจ้าหลายเด้ออะไรประมาณเนี้ยภาษาอีสานนะฮักนี่แปลว่ารักนะรักซีดอะไรประมาณนี้ อ่ะ <coughs> โอ้ยขออภัยด้วย ทีมไทยเขียนว่าทีมไทยนะ เหมือนโหมดเลือดเขาบอกว่าเหมือนโหมดเลือดนะคูณ10ก็คือเซิร์ฟคูณ10โหมดเลือดมันคูณแค่3 หรือ5คูณ10ช่างก็ไม่เป็นไรคือหมดก็คือคูณนะเซิร์ฟคูณนะคูณ10ห้ามเล่นเกิน4คน <coughs> ห้ามเล่นเกิน4คนผมว่า <laughs> เขาเล่นได้4คน <coughs> โอ้ยเป็นไรวะเนี่ย <coughs> ขออภัยด้วยนะครับเล่นได้ <coughs> 4คนคือแบบว่าห้ามเกิน4คนอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เหมือนว่าทีมหนึ่ง4คนก็เหมือนว่าคุณจะเอาแคนมาลงไม่ได้นะคือว่าต้องเล่นได้4คนต่อ1หลังอะไรประมาณนี้นะ ห้ามสร้างบ้านหลังใกล้กันอ่ะเพราะว่า นะครับถ้าหากพบเห็นแบนทันทีถ้าเขาพบเห็นเขาจะแบนทันทีในส่วนของเซิร์ฟเนี้ย raid บ้านได้เป็นเวลานะ raid บ้านแต่1 ทุ่ม <coughs> อีกแล้ว <laughs> raid ได้1 ทุ่มถึง3ถึง5 ทุ่มนะหรือ3 ทุ่ม1 ทุ่ม 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา5 ทุ่มนะครับเป็นเวลาที่สามารถ raid ได้หลังจากนั้นเราจะไม่สามารถ raid บ้านกันได้เนาะ แอร์ตกทุก1 ถึง 2 ลำ1 ชั่วโมงแอร์ตก1 ชั่วโมง1 ถึง 2 ลำนะแล้วแต่ มันก็ตก ทุก2ทุกมันก็ตกอันนี้ป่ะ แอร์มันก็ตกตลอดไม่ใช่เหรอชั่วโมงละ ลำเขาเสกมา1ก็จะตกชั่วโมงละ2ประมาณนั้นมั้ง ถ้าเสกเพิ่มเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปจะตก3ตก4นะถ้าเสกเพิ่มนะ <laughs> ถ้าเขาเสกมาแค่ลูกเดียวชั่วโมงที่2มันก็ตกแค่2ลูกนะคือชั่วโมงที่3มันก็ตกแค่2ลูก แอดจะเล่นเหมือนทุกคนในส่วนของเซิร์ฟนี้แอดเขาจะเล่นด้วยนะแล้วเขาจะไม่เสกของใดๆ เหรียญตกนะครับมีเหรียญให้ด้วยนะ สำหรับของเซิร์ฟนี้แล้วก็ พบเห็นการโกงอะไรแบนขอบคุณครับในส่วนของแอดมินเขาก็พูดไว้ประมาณเท่านี้เข้าไปเล่นในเกมกันเลย ครับเข้ามาแล้วส่วนตัวผมเข้ามาเล่นอยู่พักหนึ่งแล้วคือผมมาฟาร์มแค่วันแรกอ่ะคือวันแรกไม่มีใครเล่นเลยแบบผมนี่เก็บแอร์ด้วยทั้งเก็บแอร์ด้วยขึ้นเรือด้วยดูดิ ของที่ได้เดี๋ยวผมเอา ไปเอาการ์ดนี้ไปฟาร์มนี้ดีกว่าห้องม่วง ห้องฟ้าของที่ได้ก็ไม่ค่อยได้เยอะอะไรนะ คือก็ฟาร์มทั้งแอร์ทั้งอะไรด้วยเนาะก็ไม่ค่อยได้เยอะหรอกปืนยังไม่ได้เลย ปืนแบบวันแรกหายากมากนี่ก็เป็นวันแรกที่เขาเปิดเนาะ โอเคผมก็ สร้างบ้านแอบ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่วัน บ้านหลังนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมวิ่งผมมีรถมอเตอร์ไซค์ผมได้จากอันนี้นะ ได้จาก AirDrop ไป เปิดทางนี้ก็ได้ เขาได้2ทาง เดี๋ยวไปเก็บแอร์ก่อนเลย แอร์ใกล้บ้านพอดีป่ะ ไม่รู้ว่าบ้านจะอยู่ได้กี่วัน ถ้าคลิปนี้ลงไปผมต้องย้ายแหละ <laughs> ผมต้องย้ายบ้านนะเพราะไม่งั้นบ้านหายหรือไม่ก็คนอาจจะมาสร้างใกล้ผมนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูในส่วนของ AirDrop เพราะว่าตอนนี้คือไม่มีใครเข้ามาเล่นนะถ้าใครเข้ามาก่อนบอกเลยได้ของก่อนแน่นอนครับ <laughs> ใครเข้ามาเล่นก่อนได้ของก่อนแน่นอนโอ้โหการแจ้งเตือนมาเต็มเลยเดี๋ยวปิดการแจ้งเตือนก่อนนะ ชิป การแจ้งเตือนการแจ้งเตือนโอเคปิดการโทรไปด้วยการโทรไม่ต้องปิดให้การแจ้งเตือนแล้วกัน ไปเก็บ AirDrop ก่อนไม่รู้มีคนไม่มีคนนะเพราะผมเล่นอยู่ทั้งวันไม่เจอใครเลยนอกจากเจอแอดมิน เข้ามาดูอยู่ว่าใครเล่นในเซิร์ฟอะไรเงี้ยก็เจอผมเล่นอยู่ ส่วนตัวเขาก็แอดมินก็แบบว่าพี่ทำคลิปยังอะไรอย่างนะผมบอกเขาว่าเดี๋ยวหาของอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยทำคลิป จะได้แบบเห็นว่าเอ้ยเซิร์ฟมันเล่นได้นะแค่วันเดียวก็หาได้ขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยคือมันก็ airdrop มันตกเรื่อยๆเนาะ ตก1 ชั่วโมงชั่วโมงนึงตก2ลูกเห็นไหมแต่ว่าในส่วน รู้สึกว่ามันจะมี รถถัง ไปดูแอร์กันว่าแอร์ของดีไหมเพราะตอนนี้ผมได้ของมาค่อนข้างเยอะแล้วนะเนี่ยของที่แบบได้มาจากแอร์ทั้งนั้นเลยนะ ไหนนะนี่ได้แค่ได้คูณ4แต่ยังไม่ได้ปืนอะไรนะได้ลูกบ้องป้อมปืน แล้วก็เตาใหญ่แต่ว่าชุดไฮ ชุดได้แค่หมวกกับรองเท้าอ่ะหมวกเหล็กกับรองเท้าเหล็กกับผมฟาร์มทั้งวันได้แค่นั้นจริงๆ <laughs> ผมวิ่งห้องม่วงนู่นเข้าห้องม่วงนี้ไปทางห้อง เขียวห้องอะไรก็ได้แค่นี้จริงๆวันนี้คือแบบเป็นวันแรกคือมันของมันยังไม่ค่อย drop เนาะ ในส่วนของตัวเซิร์ฟเนี่ยมีแค่ปืนเนี่ยเห็นไหมอูซี่กับปืนกลเบา ฟาร์มัสยังไม่ได้เลย แต่ว่าของแต่งปืนได้มาครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวเปิด AirDrop แล้วก็ฟาร์มของ บางครั้งเข้ามาแบบว่าของตกอยู่2เมืองนะผมเปิดเมืองนี้เสร็จผมก็ไปอีกเมืองหนึ่ง <laughs> เพื่อจะไปเก็บอันนี้ไปเก็บ AirDrop เปิด gyroscope ไว้นะ มันจะดูหน้าจอมันดูแบบมันขยับตามมือถือผมนะ gyro อ่ะ มันช่วยในการช่วยยิงได้ช่วยยิงดีขึ้นนะสำหรับใครเปิด gyro นะมันจะดูแบบอย่างนี้แหละแต่ว่าแบบเวลาเรายิงอ่ะมันจะอุ้ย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 รถถังยิงตูด <laughs> ตกใจ ตกใจก็คือรถถังยิงตูด เดี๋ยวเปิดห้องฟ้าก่อนเอาการ์ดม่วง บอกเลยใครเข้าก่อนได้ก่อนอ่ะ ใส่แค่30ผมใส่อ่ะ ใส่แค่นี้แหละ ใครเข้าก่อนได้ของก่อนเลย แต่ผมหาทั้งวันก็ยังแบบได้แค่นี้ <laughs> มันอยู่ที่ดวงนะดวงใครดวงมันนะเนาะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เนาะ ดวงจริงๆขนาดผมยังไม่ได้บ้องเลยซีโฟผมก็ยังไม่ได้เลยขนาด ไดผมก็ยังไม่ได้นะ แต่พูดถึงไดมันอันนี้ได้เลยนี่หว่าเราเลเวล14มันก็ ให้เหรียญไม่ใช่ดิมันให้เราคราฟได้เลยนี่หว่าแต่ผมได้ผงขาวแล้วนะ เมื่อกี้ผมได้เก็บการ์ดป่าวะลืมดู ไม่มีการ์ดม่วงนะสงสัยมีคนมาฟาร์มด้วยแน่เลย ไม่รู้ว่าใคร ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเจ้าของเซิร์ฟแอดมินเขาเล่นด้วยไม่รู้ว่าเขามาฟาร์มหรือเปล่า การ์ดยังไม่ drop นะ โอเคเดี๋ยวรอในส่วนของอันนี้แล้วกันนะรอในส่วนของ airdrop แล้วก็ไปดูว่าจะได้อะไรมั่ง จะเกลือหรือเปล่า3 นาทีครึ่งรออุ้ยอุ้ยรถถัง ยิง ยิง <laughs> ยิงเลยไหม เดี๋ยวรถถังเลยไหม40 วิรอก่อน ไม่น่ายิงมาแล้วมันยิงมาวะ รถถังมันสามารถยิงกล่องแตกได้ไหมอะ มันก็เหมือนกับคนยิงปะ <laughs> ต้องลองดูนะ น่าจะยิงได้มั้งกระสุนนะ26 25โอเค24ไม่มีใครมาบอกว่าฟาร์มสบายมากเลย <laughs> ใครที่อยากเข้ามาเล่นรีบเข้ามาเลยนะตอนนี้เลยรีบเข้ามาเลย ตั้งแต่ลงคลิปไปรีบเข้ามาเลยอาจจะเห็นผมกำลัง raid บ้านอยู่ก็ได้นะตอนนี้เพราะว่า ผมจะลงคลิปตอน 2 ทุ่มนะ <laughs> เพราะผมเห็นคนมีบ้านอยู่หลังนึงแล้วอ่ะผมเห็นในเซิร์ฟอ่ะนะหลังใหญ่อยู่ไม่รู้ว่าเป็นบ้านแอดหรือเปล่า ถ้าเป็นบ้านแอดผมก็ต้องได้ฟาร์มัสมาแล้ว เก็บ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 กลับเลยได้ฟาร์มัสแล้วครับผมเพิ่งจะได้กระบอกแรกตั้งแต่เลดวา ฟาร์มัสคูณ4เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยถอดออกมาของแต่งที่ถอดออกมา เอาสโคปไปได้ ถอดปืนออกด้วย ออกฟาร์มัสลงมา โอ้โหยิงไล่ตูดแล้ว กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ผมได้ฟาร์มัสมาแล้วนะครับผมโอ้โหกระบอกแรก ตั้งแต่เล่น <laughs> ทั้งวันอ่ะหาทั้งวันอ่ะที่เอาฟาร์มัสมายิงถังดีไหม ตอนนี้ยังไม่มีคนลง ถ้ายิงถังก็คงอีกนานอ่ะไว้เป็น EP หน้าแล้วกันถ้าจะเล่นนะ เดี๋ยวมาลองเอาฟาร์มัสยิงถังให้ทุกคนได้ดูว่ามันยิงยากไหมมันยิงได้ไหมดีกว่า <laughs> เอางี้ดีกว่าเอาฟาร์มัสมายิงถังมันยิงได้ไหมเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่บ้านแล้วเอาของไปเรียนโอ้รถถังยิง อันนี้ส่วนตอนนี้คือเซิร์ฟ airdrop มันตกไกลนะมันอยู่เกาะเลยไม่ไปแล้วแล้วเรือก็อยู่นู่นเลยไม่ต้องไม่ไปละ แต่กลับบ้านแล้วกันก็อย่าลืมเข้ามาติดตาม <laughs> อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะในส่วนของเซิร์ฟทีมคูณ10นะครับเดี๋ยว ออกไปให้ดูอ่ะไม่มีคนไม่เป็นไรออกได้ ทีมคูณ10นะครับนี่เลยเซิร์ฟนี้เลยนะ นี่ทีมคูณ10นะครับเวลาหา เซิร์ฟไม่เจอให้พิมพ์คำตรงนี้นี่ มีช่องให้พิมพ์ตรงนี้ คำว่าทีมอะไรนะ TEAM ทีมแล้วกดค้นหาปั๊บ มันก็จะขึ้นเห็นไหมมันก็จะมีเซิร์ฟคนอื่นที่เขาเขียนคำว่าทีมเหมือนกัน ในส่วนของเซิร์ฟนี้15วันนะครับแจกเหรียญด้วยเซิร์ฟคนไทยครับผม ฝากไปด้วยนะ ลูกค้า <laughs> โอเคครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับโอ้เย่